ดอนเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยภารกิจที่ไม่ธรรมดา วันนี้ดอนได้รับหน้าที่ส่งพัสดุกล่องใหญ่ยักษ์ ให้กับหนึ่งในผู้พักอาศัยของหอพักนิรมิตหญิงสาวลึกลับ ผู้มีชื่อว่า Astra
พัสดุมาส่งแล้วครับ คุณ Astra ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Astra เธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นมนุษย์ต่างดาวหญิงจากดาวปุยปุยโลมา ดาวที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ามนุษย์ไปหลายศตวรรษ ในร่างมนุษย์ Astra คือหญิงสาวหน้าตาสวยระดับเทพธิดา รูปร่างนางแบบสุดเป๊ะ ผิวขาวเนียน ดวงตาโตสีฟ้าใส เธอสวมแว่นตากรอบชมพูกับหูฟังแมวเรืองแสง ผมยาวลอนสลวยเป็นสีรุ้งแนวกาแล็กซี่เรืองแสงเบาๆ ชุดของเธอคือเสื้อฮูดดี้ crop top สีชมพูฟ้า ลายโลโก้เอเลี่ยนที่อก match กับกระโปรงพลีทสั้นสีกาแล็กซี่เปล่งประกาย รูปร่างภายนอกเธออาจจะดูเหมือนสายเกมเมอร์ แต่แท้จริงแล้ว Astra คืออัจฉริยะด้านเทคโนโลยีจากต่างดาว ผู้สามารถสร้าง เอ ไอ หุ่นยนต์ ระบบฮาร์ดแวร์ และซ่อมยานอวกาศได้ด้วยตัวคนเดียว ภายในห้องของเธอเหมือนศูนย์บัญชาการลับของ นาซา ผสมกับอาเขตไซเบอร์สุดล้ำ หุ่นยนต์ เอ ไอ เดินพลุกพล่านทั่วห้อง ชิ้นส่วนเทคโนโลยีจากหลากหลายมิติลอยอยู่กลางอากาศ เสียงกลไกประหลาด เสียงเพลงจากจักรวาล ลอยคลอไปทั่วบรรยากาศ ดอนค่อยๆเข็นกล่องพัสดุเข้าไปอย่างระมัดระวัง กล่องนี้บรรจุชิ้นส่วนควอนตัมสำคัญที่ Astra สั่งมา เธอกำลังจะใช้มันประกอบยานอวกาศลำใหม่ หลังจากยานเดิมตกและพังยับเยินตั้งแต่วันแรกที่มาถึงโลก ขณะที่ดอนกำลังจะวางกล่องพัสดุลง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พื้นใต้เท้าเรืองแสงสีม่วงระยิบระยับ ก่อนที่เขาจะเผลอเหยียบบางอย่างที่ไม่ควรเหยียบเข้า ในพริบตาเดียวร่างของดอนถูกดูดเข้าสู่โลกเสมือนจริง ที่ Astra สร้างขึ้น เมื่อดอนลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ดอนก็พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าสีเขียวสดใส รอบตัวเต็มไปด้วยมอนสเตอร์สัตว์ประหลาด หน้าตาแปลกประหลาดที่เดินกันขวักไขว่ เหนือท้องฟ้า พระอาทิตย์สามดวงส่องแสงเจิดจ้าเรียงกันเป็นแถว มีมังกรสีแดงบินอยู่ไกลๆ สลายหลากสีเด้งดึงไปมาอยู่ตรงพื้น และในพุ่มไม้ก็มีเจ้ากระต่ายแปลกประหลาด มีเขา มีเขี้ยว แอบซ่อนตัวจ้องมาทางเขา ดอนยืนนิ่งมองไปรอบตัวอย่างมึนงงก่อนที่ภาพโฮโลแกรมของหญิงสาวคนหนึ่งจะปรากฏขึ้นเบื้องหน้า นั่นคือ Astra เธอบอกกับดอนว่าตอนนี้เขาได้หลุดเข้ามาในโลกเสมือนจริง ซึ่งเป็นเกมที่เธอสร้างขึ้นมาเอง และวิธีเดียวที่จะกลับสู่โลกเดิมได้ ก็คือการเคลียร์เกมนี้ให้สำเร็จ เป้าหมายของเกมคือการเอาชนะราชาปีศาจจอมมาร บอสใหญ่สุดที่รออยู่ณปราสาทแห่งสุดท้าย Astra พูดด้วยรอยยิ้มว่า
เราคำนวณดูแล้วใช้เวลาไม่เกินสิบปี รับรองเธอเคลียร์เกมได้แน่
แล้วโฮโลแกรมของ Astra ก็หายวับไป ทิ้งให้ดอนยืนอึ้งอยู่คนเดียวกลางทุ่งหญ้า ดอนทรุดตัวลงนั่ง เอามือกุมขมับ ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทันใดนั้นแสงสีขาวก็ส่องลงมาจากฟ้า หญิงสาวในชุดสีขาวบริสุทธิ์ พร้อมปีกนางฟ้าเรืองแสงคู่งาม ค่อยๆลอยลงมาอย่างนุ่มนวล เธอยิ้มให้กับดอนด้วยแววตาอ่อนโยน ราวกับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากโลกใบนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้เล่นใหม่ ขอแนะนำตัว ฉันคือ เอ็น พี ซี ผู้แนะนำระบบของเกมนี้
ดอนยืนนิ่ง อึ้ง มองหญิงสาวตรงหน้าอย่างประหลาดใจ ใบหน้าเธอคุ้นตาเหลือเกิน ไม่สิ มันคือใบหน้าของอควา ผู้หญิงที่ดอนคิดว่าสวยสุดในหอพักนิรมิต เหมือนรู้ทันสายตาของดอน เธอหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า
การปรากฏตัวของ เอ็น พี ซี ในเกมนี้
จะปรากฏตามภาพในใจของผู้เล่น
เนื่องจากคุณ จินตนาการถึงใครบางคนมากเป็นพิเศษ ระบบจึงสร้างฉันออกมาแบบนี้
ดอนพูดอะไรไม่ออก ได้แต่มองอย่างอึ้งๆ จากนั้นอควาจึงพูดว่า
ก่อนอื่นเลยนะดอน ลองกดปุ่มเมนูเล็กๆสีฟ้าเรืองแสงตรงหน้าคุณดูสิ จะสามารถดูแถบพลังชีวิต พลังเวท ค่าสถานะต่างๆ เงินที่มีติดตัว รวมถึงเลเวลของตัวเองได้ที่นี่ค่ะ
ดอนพยักหน้าเบาๆ แล้วลองกดแถบเมนูสีฟ้าเรืองแสงขนาดใหญ่ ลอยตัวเปิดออกมาตรงหน้าดอน ภายในนั้นมีเงินหนึ่งร้อยเหรียญ ขวดน้ำยาฟื้นพลังชีวิตขนาดเล็กหนึ่งขวด สมุนไพรแก้พิษหนึ่งต้น ดาบไม้เก่าๆหนึ่งเล่ม ชุดและรองเท้านักผจญภัยเริ่มต้น ขนมปังหนึ่งก้อน และกระบอกไม้ใส่น้ำหนึ่งอัน
นี่คือสิ่งที่ผู้เล่นใหม่จะได้รับค่ะ ลองใส่ดาบและชุดดูสิคะ จะได้พร้อมสำหรับการผจญภัย
เมื่อดอนกดคำสั่ง Equip สวมใส่ แสงสีฟ้าอ่อนก็เปล่งประกายห่อหุ้มตัว ชุดใหม่เข้ารูปทันที และดาบไม้ก็ลอยเข้ามาอยู่ในมือ
เยี่ยมเลย
ทีนี้ลองเปิดแผนที่ดูค่ะ ไอคอนเข็มทิศนั่นคือแผนที่หลักของโลกใบนี้ คุณสามารถดูตำแหน่งของตัวเอง และพื้นที่ที่ยังไม่สำรวจได้ทั้งหมดค่ะ
แผนที่กึ่งโปร่งใสลอยขึ้นกลางอากาศ จุดสีเขียวแสดงตำแหน่งของดอน รายล้อมด้วยพื้นที่มืดที่ยังไม่ถูกเปิดเผย จากนั้นอควาก็ได้อธิบายต่อว่า
คือหน้าต่างสถานะของคุณ
ตอนนี้คุณดอนเป็นนักผจญภัยฝึกหัดเลเวลหนึ่ง
เมื่อคุณถึงเลเวล สิบ คุณสามารถเลือกอาชีพในเกมได้ นักดาบ นักเวท โจร นักธนู พ่อค้า หรือผู้รักษา ต่อไปลองกดเข้าไปดูทักษะสกิลกันค่ะ ตอนนี้คุณมี Slash และ Guard เป็นสกิลพื้นฐานนะคะ คุณดอน ลองใช้ทักษะ Slash ฟันใส่หุ่นฟางตรงนั้นดูสิ
ทักษะ Slash
เก่งมากค่ะ ต่อไปลองใช้ทักษะเวทมนต์ไฟพื้นฐานยิงใส่หุ่นฟางดูนะคะ
ทักษะสกิลเพลิงพิโรธ
เก่งมากค่ะ ต่อไปลองใช้ทักษะดาบเวทมนต์ดูค่ะ
ทักษะดาบอัศนีบาท
ตอนนี้คุณดอนเข้าใจพื้นฐานหมดแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยเรียกฉันได้ตลอดเลยค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
หลังอธิบายเสร็จ อควาก็โบกมือลาแล้วก็หายลับไปกับตา
ลังร้อนวิชาเลย ขอลองใช้ทักษะที่เพิ่งเรียนมา กับเจ้าเยลลี่สีชมพูดูสิ
ดอนยืนนิ่งอยู่สักครู่ สายตาเขาจับจ้องไปยังมอนสเตอร์สไลม์ตัวกลมดุกดิกตรงหน้า
วุ้นนี่น่ารักจัง ไม่อยากทำร้ายมันเลย
หลังจากทำใจอยู่สักครู่หนึ่ง ในที่สุดดอนก็ตัดสินใจได้
ทักษะดาบอัศนีบาท
และในทันทีที่สไลม์ตัวนั้นสลายหายไป เสียงของระบบก็ดังขึ้นในหัวของเขาว่า Level up
นี้นี่เอง
ดอนแววตาเบ่งประกาย เขาได้รับรู้ความสนุกในการเล่นเกมแล้ว
เกม อาร์ พี จี สินะ
และจากวินาทีนั้นเป็นต้นไป ก็ไม่มีอะไรหยุดเขาได้อีกแล้ว ดอนเริ่มสนุกวิ่งไล่ฟาดไล่ฟันเหล่ามอนสเตอร์สไลม์ตัวน้อยน่ารักหลากสีที่ปรากฏขึ้นราวกับไม่มีวันหมดสิ้น เสียงหัวเราะของเขาเต็มไปด้วยพลังและความตื่นเต้น ไม่นานเขาก็เริ่มทดลองใช้เวทมนต์ขั้นพื้นฐานต่างๆ เวทมนต์ไฟที่เปลวเพลิงพวยพุ่งออกมาจากฝ่ามือ และเวทน้ำแข็งที่แช่แข็งศัตรูจนหยุดนิ่ง
เวทมนต์สายลม เฮอริเคนพิโรธ
ดอนรัวคาถาและจัดการมอนสเตอร์ไปมากกว่าหลายร้อยตัว จนกระทั่งเลเวลของเขาทะยานขึ้นเลเวลสิบ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าสไลม์เหล่านี้ก็ยังไม่หยุดเกิด ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้ามา ดอนทรุดตัวลงนอนบนพื้นหญ้า หอบ หายใจถี่ เหงื่อท่วมตัว
เมื่อไหร่มันจะจบสิ้นเสียทีนะ
ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เขาหยิบขวดโพชั่นสีแดงขึ้นมากระดกรวดเดียวจนหมด เพื่อฟื้นฟูพลังที่ใกล้จะหมดสิ้น และยังไม่พอเขาควักขนมปังแข็งจากช่องไอเทมมือใหม่ขึ้นมากัดอย่างรวดเร็ว
ปังนี่ รสชาติมันแย่มาก
ก่อนจะดื่มน้ำตามจนหมดกระบอก สีหน้าของเขาแสดงถึงความเหนื่อยล้าแบบสุดๆ จากนั้นเสียงจากระบบเกมก็ดังขึ้นมาในหัวของเขาอีกครั้ง
ยินดีด้วย ผู้เล่นมีระดับ แอล วี สิบ แล้ว ท่านสามารถเลือกอาชีพในเกมได้แล้ว เอาละ ข้าจะเป็นนักดาบแล้วกัน
ทันทีที่พูดจบร่างของดอนก็เปล่งแสงเรืองรอง ชุดนักผจญภัยเบื้องต้น
พร้อมลุย
ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นชุดเกราะเบาสไตล์อัศวินยุคกลาง พร้อมกับดาบไม้ที่เปลี่ยนรูปเป็นดาบเหล็กโบราณแบบยุโรป
ยินดีด้วย ขณะนี้ผู้เล่นดอนได้ทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นนักดาบเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ดอนตัวจริงนะครับ <laughs> อาจจะไม่หล่อเหมือนดอนที่ใช้คลิป เอ ไอ สร้างนะครับ แต่ก็ตั้งใจทำสุดฝีมือนะครับ มือใหม่หัดสร้างคลิปเล่าเรื่องด้วย เอ ไอ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปที่ทำไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ